บทที่2น้ำตาแลบและฟีโรโมนที่จำได้ เซิงเซาโหยวเคยเจอโอเมก้าคนนั้นมาก่อน ไม่นานนี้เอง ในวันที่พ่อของเขาเซิงฟางนอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนที่ดีที่สุดในเซียงฮู่ ต้องพึ่งโปรตีนภูมิคุ้มกันราคาแพงเพื่อยื้อชีวิต วันนั้นโรงพยาบาลเพิ่งออกใบแจ้งเตือนอาการวิกฤตมาอีกครั้ง เซิงฟางผู้ชายที่เคยเป็นตำนาน เติบโตจากครอบครัวธรรมดา แต่กลับสร้างอาณาจักรธุรกิจชีวภาพด้วยสองมือ หนุ่มแน่น ฉลาด มีเสน่ห์ และเจ้าชู้ แบบไม่เผื่อใครไว้เลยแม้แต่น้อย ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยสีสัน ชายหญิงมากมายผ่านเข้ามา ลูกนอกสมรสก็มีเป็นโหล แม่ของเซิงเซาโหยวเสียชีวิตไปตั้งแต่เขาเรียนมัธยมต้น ก่อนตายเซิงฟางเคยสาบานไว้กับภรรยาว่า จะไม่แต่งงานใหม่ และเขาก็ทำตาม ในแง่ที่ไม่เคยแต่งงานใหม่ แต่ไม่เคยเลิกเล่นกับใครอื่น เซิงเซาโหยวรู้สึกกับพ่อในแบบที่อธิบายไม่ได้ ไม่ใช่ความรัก ไม่ใช่ความเกลียด แต่เป็นความขมขื่นฝังลึก ช่วงหลังมานี้โรงพยาบาลส่งใบแจ้งเตือนอาการวิกฤตถี่ขึ้น และทุกครั้งเซิงเซาโหยวก็ทิ้งทุกอย่างแล้วรีบมาหา วันนี้ก็เช่นกัน เขายังไม่ทันเดินถึงหน้าห้อง ก็เห็นฝูงชนยืนแน่นขนาดอยู่หน้าห้องพิเศษของเซินฟาง เสียงโต้เถียงดังลอดมาออกมาจากกลุ่ม ทำไมไม่ให้เข้าไปอีกล่ะ ฉันก็ลูกเขานะ อีกเสียงแทรกทันที ฉันก็ลูกเขาเหมือนกัน ผู้หญิงคนหนึ่งตวาดกลับ แล้วใครไม่ใช่ลูกเขาบ้างล่ะ จะยืนเถียงกันอยู่หน้าห้องพ่อที่กำลังจะตายหรือไง เซิงเซาโหยวชะงัก เขาถอนหายใจแผ่วเบาก่อนจะก้าวไปข้างหน้า หลีกทางหน่อย เสียงของเขานิ่งเรียบ แต่เยือกเย็นพอที่จะให้คนทั้งกลุ่มเงียบลงในทันที ทุกสายตาหันมามองเขา ชายหนุ่มในสูทสีเข้มเข้ารูป ใบหน้าคมดุดัน สายตาเย็นเฉียบ เขาไม่จำเป็นต้องพูดซ้ำ แต่ทุกคนทั้งกลุ่มก็หลีกทางโดยอัตโนมัติ มีเสียงหนึ่งพูดแผ่วเบา เซิงเซาโหยว ใช่ ลูกชายคนเดียวที่ถูกต้องตามกฎหมาย ใครบางคนพึมพำต่อเสียงเบา เซิงเซาโหยวเดินผ่านฝูงคน โดยไม่แม้แต่จะปลายตามอง เขาเปิดประตูห้องพิเศษเข้าไปอย่างไม่ลังเล เสียงร้องไห้ระงมดังทั่วชั้นผู้ป่วยพิเศษ พี่น้องต่างแม่ของเขาแต่ละคนพากันแสดงละครน้ำตาได้อย่างมืออาชีพ ใครบางคนซบหน้าร้องห่มร้องไห้ราวกับวิญญาณหลุดออกจากร่าง ใครอีกคนโผเข้ากอดกันอย่างเศร้าสร้อยราวกับถ่ายซีรีส์ช่วง prime time กันอยู่ตรงนั้น เซิงเซาโหยวเพียงยืนพิงผนัง ตรงหัวมุมทางเดิน สีหน้าเรียบเฉยเย็นชา เย็นชาจนดูเหมือนไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโลกใบนี้ เขากวาดตามองพวกพี่น้องตรงหน้าอย่างไร้อารมณ์ราวกับเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ในใจกลับนับนิ้วอย่างประชดประชัน ใน1 ปีต้องคลอดลูกกี่คนกันนะ ถึงจะมีลูกนอกสมรสขนาดนี้ เขาแค่ยิ้มริมฝีปากกระตุกเล็กน้อยอย่างไม่สบอารมณ์ พ่อของเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆ ตัวผู้สายพันธุ์ขยายพันธุ์ทั่วเขต สุดท้ายแล้วผู้ชายที่เจ้าชู้มาทั้งชีวิต ก็ต้องมาตายด้วยโรคฟีโรโมนต่อมเสื่อม โรคที่เกิดจากการใช้งานต่อมฟีโรโมนหนักเกินไป จากการสร้างพันธะกับโอเมก้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากการผิดคำมั่นสัญญากับคนมากมาย และนี่แหละเวรกรรม ในกลุ่มญาติที่คร่ำครวญกันอยู่ตรงหน้าทางเดิน คนที่ร้องไห้เสียงดังที่สุด ก็คือ เซิงเซาชิง น้องชายต่างแม่ที่อายุน้อยกว่าเขาแค่2 ปี ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยโทสะก่อนจะหันมาทางพี่น้องทุกคนแล้วตะโกนลั่น แล้วเซิงเซาโหยวล่ะ มันหายหัวไปไหนอีกแล้ว เสียงของเขาดังสะท้อนก้องไปทั่วโถงทางเดิน น้ำเสียงขุ่นจัดจ้าจนคนทั้งหลายสะดุ้ง ทุกคนที่พ่อป่วย หน้ามันยังไม่เคยมีน้ำตาสักหยด รอบนี้ถึงขั้นไม่มาเลยเหรอ ได้บริษัทไปแล้วก็ปล่อยให้พ่อไปตายเลยใช่ไหม คำพูดของซึ่งเซาชิง แทงลึกเข้ากลางอกราวกับหอกแหลมปักลงกลางใจ ซึ่งเซาโหยวรู้สึกเจ็บวูบขึ้นมาเพียงชั่ววินาทีเดียว ก่อนที่ความเย็นเยือก เย็นลึกจนแตะไม่ถึงจะกลืนกินทุกอย่าง ในอกจนหมดสิ้น ไม่มีคำแก้ตัวไม่มีคำอธิบาย เขาเพียงยืนนิ่งเหมือนเป็นเงาบนผนัง กอดอกอยู่ตรงมุมอับแสงของทางเดิน เงียบนัน แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าอย่างล้ำลึก เขามองกลุ่มญาติพี่น้องตรงหน้าราวกับกำลัง มองชามซุปหรูในภัตตาคารระดับมิชลิน แล้วเจอแมลงวันตายลอยอยู่ในชามสุดท้าย น่าขยะแขยงสิ้นดี คนพวกเนี้ยพี่น้องต่างแม่ของเขา ลูกนอกสมรสของเซิงฟาง พวกเขาได้รับทุกอย่าง ได้รับทั้งเกียรติยศที่พ่อสร้างไว้ ได้แสงสว่าง ได้อำนาจ ได้ชื่อเสียง พวกเขามีสิทธิ์เลือกว่าจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ หรือจะปล่อยให้มันผ่านไปวันๆอย่างไร้เป้าหมาย แต่เขาเซิงเซาโหยว ไม่เคยมีสิทธินั้น เขาเกิดมาเพื่อแบกรับทุกอย่างที่คนอื่นทิ้งไว้ ตั้งแต่ยังเด็กเขาก็ถูกกำหนดให้ต้องเหนื่อย ต้องเข้มแข็ง ต้องอดทน ต้องไม่ผิดพลาด ต้องทำได้ และต้องทำให้ดีกว่าทุกคน เขาเด็ดขาดมุ่งมั่นทำงานหนักกว่าทุกคนไปราวกับไม่ใช่มนุษย์ แต่สุดท้ายกลับถูกตราหน้าว่าไร้หัวใจ เพียงเพราะเขาไม่ใช่หนึ่งในคนที่ยืนร้องไห้อยู่หน้าห้องผู้ป่วย พวกนั้นน้ำตาไหลพราก ยืนอยู่บนยอดเขาแห่งศีลธรรม แล้วชี้นิ้วใส่เขาตำหนิว่าไม่มีหัวใจ เฉินผิงหนิง ที่ยืนอยู่ข้างๆกำมือแน่น เจ็บใจแทนเจ้านายจนพูดไม่ออก แต่ก็รู้ดีแม้ใบหน้าของเซิงเซาโหยวจะเยือกเย็นเหมือนน้ำแข็ง แต่ข้างในนั้นไม่เคยสงบเลย เขาอยากพูดอะไรสักอย่าง แต่สุดท้ายก็ได้แต่เดินเงียบๆ เดินเคียงข้างเจ้านายผ่านทางเดินยาวที่เงียบสงัด จนกระทั่งเมื่อเดินมาถึงทางแยกตรงมุม ปึ๊ก ร่างของใครบางคนพุ่งมาชนเซิงเซาโหยวเต็มแรง แรงกระแทกทำเอาอกแน่น เขาสะดุ้ง ก้าวเล็กน้อย ก่อนจะก้มลงมามองแขนเสื้อของตัวเอง กระดุมแขนเสื้อหลุดตกลงพื้นด้วยเสียงแผ่วเบา โดยที่เขายังไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำขอโทษครับ เสียงหนึ่งดังขึ้น พร้อมกับ การย่อตัวลงเก็บกระดุม เซิงเซาโหยวขมวดคิ้วเล็กน้อย ก้มลงมองคนตรงหน้า แล้วในวินาทีนั้น แววตาเย็นเฉียบของเขาก็สั่นไหวเล็กน้อย โอเมก้าคนนั้น ขอโทษครับ เสียงสั่นเครือจนแทบฟังไม่เป็นคำ โอเมก้าร่างเล็กที่วิ่งชนเขาอยู่ร้องไห้อย่างหนัก ดวงตาแดงกล่ำ จมูกแดงจัด ใบหน้าซีดขาวเหมือนจะหมดสติ น้ำตาไหลไม่หยุดราวกับฝนที่ไม่มีวันซา มือหนึ่งยังกำโทรศัพท์แน่น พยายามจะพูดกับปลายสาย เรื่องเงินผมจะหาทางจ่าย ผมจะพยายาม เสียงของเขาสั่นจนแทบจับใจความไม่ได้ แต่เซิงเศร้าโหยวได้ยินทุกคำ พอเขาตั้งใจฟัง น้ำตาของอีกฝ่ายตกกระทบกลางใจเขา ตรงจุดที่แห้งแล้งแปลกเปราะมานาน บางอย่างชื้นๆร้อนๆไหลลาดลงมาบนแผลเก่า มันแสบ แสบซ่านแต่ไม่เจ็บไม่อึดอัด กลับรู้สึกว่าหัวใจของเขาเริ่มละลาย เขาเติบโตมาพร้อมคำสอนว่าต้องเข้มแข็ง ต้องกล้าหาญ แม้แต่ตอนที่ล้มจนซี่โครงร้าว เขาก็ยังไม่ร้องไห้ เขาฝึกให้ตัวเองอดทนทุกอย่าง แต่ลึกลงไปในใจเขาอิจฉา คนที่สามารถร้องไห้ออกมาได้ โดยเฉพาะคนที่ร้องไห้ได้งดงามขนาดนั้น โอเมก้าตรงหน้าเขา น้ำตาของอีกฝ่ายบริสุทธิ์เหมือนหยดแก้ว เปลือกตาสั่นระลิก ริมฝีปากเม้มแน่น พยายามกลั้นเสียงสะอื้น มันไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความกล้ากล้าที่จะยอมให้ตัวเองรู้สึก และในตอนนี้ณห้องทำงานของเซินเหวินหลาง เซิงเซาโหยวนั่งอยู่บนโซฟา หันไปสบตากับโอเมก้าหนุ่มที่นั่งอยู่อีกฝั่งของโต๊ะ วินาทีนั้นเขาจำได้ทันที ดวงตาแดงๆคู่นั้น น้ำตาคลอเบ้าแบบนั้น ริมฝีปากเม้มแน่นแบบนั้น ใช่ เขาคือโอเมก้าคนนั้น คนที่เคยวิ่งชนเขาที่ในโรงพยาบาล คนที่ร้องไห้ด้วยน้ำตาใสจนหัวใจเขาเจ็บหนึบ ความสนใจของเซิงเซาโหยวที่มีต่อเขาไม่ได้ถูกซ่อนเลยแม้แต่น้อย แววตาที่มองอีกฝ่ายนั้นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แต่สีหน้าของเซินเหวินหลางกลับเริ่มเปลี่ยน สายตาไม่พอใจเผยชัด ก่อนจะพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มฝืนๆที่แทบจะไม่ปิดบังความรู้สึกใดเลย ฮาวายง นายนี่ไม่เบาเลยนะ รู้จักกับคุณเซิงเซาโหยวผู้ยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย แต่กลับไม่เคยบอกกับฉันเลย ฮาวายง ชื่อนายคือฮาวายงสินะ เซิงเซาโหยวทวนในใจ ชื่อนั้นช่างเข้ากับใบหน้าของเขาเหลือเกิน ใบหน้าที่แม้แต่ดอกไม้ยังต้องโค้งคำนับ ความอ่อนโยนที่เปล่งออกมาโดยไม่ต้องพูดใดๆ เซินเหวินหลางยังพูดถึงเซิงเซาโหยวเหมือนเขาเป็นแขกคนสำคัญ แต่แววตา สายตากลับไม่เคยมองเขาเลยแม้แต่น้อย มีเพียงแววตาที่จับจ้องไปยังฮาวายกคนเดียว จ้องแน่นจนแทบจะกักขังเขาไว้ด้วยสายตา น้ำเสียงที่เอ่ยออกมา เย็นเฉียบราวกับงูเลื้อย ไหน ไหนบอกว่าไม่รู้จักกันไง รู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วปิดบังฉันทำไม คิดจะทำอะไรกันแน่ ฮาวายงหน้าซีดเผือก ริมฝีปากสั่น แต่ยังพยายามคงน้ำเสียงให้มั่นคง และเขารีบโค้งตัวลงเล็กน้อยเพื่อจะเอ่ยอย่างเร่งร้อน คุณเซินผมไม่รู้จักคุณเซิน จริงๆนะครับ เซิงเซาโหยวนิ่งงันคำพูดนั้นเหมือนฝ่ามือเย็นเฉียบตบหน้าเขาแรงเต็มแรง ไม่ใช่เพราะโกรธแต่รู้สึกว่างเปล่าจนเกินจะเอ่ยอะไร เขาสะอึกเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะเบาๆกลบอารมณ์ในอกและพูดด้วยเสียงเรียบ จริง เราไม่ได้รู้จักกัน เขาเงยหน้ามองฮาวายงตรงๆ ดวงตานิ่งเรียบราบเรียบ แต่น่าเจ็บยิ่งกว่าเสียงตะโกน แค่เคยเจอกันครั้งเดียวที่โรงพยาบาลเหอเฉอ คุณฮาวาคงจำไม่ได้ คุณเดินชนผมตรงหัวมุม แล้วก็ขอโทษไว้หนึ่งคำก่อนจะรีบวิ่งจากไป น้ำเสียงของเซิงเซาโหยวเรียบนิ่ง ไม่มีคำกล่าวโทษ ไม่มีคำตัดพ้อ แต่ในความเงียบนั้นมันคือเสียงสะอื้น ที่ไม่ได้เอ่ยออกมา เสียงของเขาอ่อนโยน แต่แฝงด้วยความเย็นเยียบ จนรู้สึกได้เซิงเซาโหยวรู้สึกเจ็บเล็กน้อย แต่ก็เป็นความเจ็บที่เขาชินสละ เมื่อได้ยินแบบนั้นฮาวาหยงก็ชะงัก ดวงตาที่หม่นหมองจะสว่างขึ้นทันที อ๋อ เป็นคุณนั่นเอง เสียงเขาเจือด้วยความประหลาดใจ และวางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกับความยินดี แต่ยังไม่ทันที่รอยยิ้มจะได้เผยเต็มใบหน้า สวบ สายตาเย็นเฉียบของเซินหวนหลางก็สาดเข้ามาเหมือนมีดบางๆที่ลับจนคมราวกับพร้อมจะเฉือนทุกอณูของความรู้สึก ฮาวายหยงรีบหุบยิ้มแทบไม่ทัน เสียงที่เปล่งออกมาถัดจากนั้นเบาจนเกือบเป็นกระเสียงกระซิบ ขอโทษครับผมเพิ่งนึกออก เขาเบนสายตาไปหาเซิงเซาโหยวอีกครั้ง ก่อนจะยิ้มบางๆรอยยิ้มที่อ่อนน้อมอ่อนโยนและแฝงด้วยความรู้สึกผิด วันนั้นขอโทษด้วยนะครับ เซิงเซาโหยวยังไม่ทันเอ่ยคำตอบใด เสียงของอสรพิษ ในคราบมนุษย์อย่างเซินหวนหลางก็ดังแทรกขึ้นมาทันที ความ คราวนี้เย็นเฉียบและเจือไปด้วยความดูแคลนชัดเจน จริงเหรอ เขาพูด พลางเอื้อมมือไปคว้าข้อมือของฮาวายง นิ้วเรียวยาว ลูบผ่านเนื้อผิวเนื้ออย่างจงใจ จะไม่ให้รู้สึกไม่ปลอดภัย ก่อนที่ฝ่ามือนั้นจะตบเบาๆลงบนสะโพกของเขาเพี้ย เสียงไม่ดังนักแต่หนัก พอให้ร่างบางของฮาวายงสะดุ้งเฮือกจากนั้นสนุหลังก็ผลักฮาวายงไปข้างหน้าจนร่างเล็กเซทลาเข้าไปหาเซิ่งเซาโยโดยอัตโนมัติ พูดขอโทษปากเปล่าน่ะใช้ไม่ได้หรอกน้ำเสียงของเขาเย็นเฉียบ เจือพิษร้ายในทุกคำไปสิไปขอโทษให้เหมาะสมหน่อย ใบหน้าของฮาวายงแดงจัดในทันทีไม่ใช่เพราะเขินแต่เพราะอับอายจนแทบระเบิด ริมฝีปากแดงก่ำดวงตาสั่นระลิกเหมือนคนจะร้องไห้เต็มกลั้น ความรู้สึกผิดความอัปยศและแรงกดดันถาโถมเข้ามาใส่จนแทบหายใจไม่ออกเขายืนนิ่งไม่กล้าเงยหน้าร่างบางสั่น เบาๆเหมือนกำลังยืนท่ามกลางลมหนาว ซึ่งเศร้าโยทำได้แค่มองด้วยแววตานิ่งสนิทขณะที่บางอย่างในอกเริ่มสั่นไหว เขาเอ่ยขึ้น ด้วยเสียงเรียบราบเรียบจนแทบไม่มีอารมณ์ใดเหลือหลงเหลือไม่ต้องหรอกไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ฮาวายงไม่กล้าขัดคำสั่งของเจ้านายเขาเงียบงันอยู่อึดใจหนึ่งก่อนจะก้าวเท้าเข้าไปช้าๆเหมือนเดินฝ่าไอเย็นในฤดูหนาวกัดริมฝีปากแน่นข่มทุกอารมณ์ไว้ไม่ให้ไหลหลุด แล้วเขาก็ค่อยๆล้วงนามบัตรจากกระเป๋าเสื้อยื่นให้เซิงเซาโหยวด้วยสองมืออย่างอ่อนน้อมเสียงที่เปล่งออกมาเบาๆแต่ชัดเจนเต็มไปด้วยความพยายามจะตั้งสติ สวัสดีครับคุณเซิน ผมชื่อฮาวายง ฮาวาที่แปลว่าดอกไม้หยงที่แปลว่าขับขาน เซิงเซาโหยวพยักหน้าเล็กน้อย ยินดีที่รู้จัก คำตอบนั้นสั้นเรียบและไม่แตะต้องอะไรเลย เขาไม่แม้แต่จะยื่นมือไปรับนามบัตรเพียงแค่หันหลังกลับแล้วเดินตรงไปยังหา เซินเหวินหลางแทน ขณะที่เดินผ่านไปเขายกมือขวาขึ้นในท่าทัก ครึ่งจริงครึ่งหยอกแววตานิ่งแต่ถ้อยคำในน้ำเสียงนั้นแหลมคมพอจะบาดลึก ผมนี่ไม่น่าถูกเรียกว่าดังอะไรเลยเขาเว้นจังหวะสั้นๆก่อนเติมด้วยรอยยิ้มบางเจือ เย้ย แต่คุณเสินเนี่ยสิตัวจริงเสียงจริง เจอหน้ายากยิ่งกว่าเจอดินเนอร์กับนายกเสียอีก จองดินเนอร์กับนายกเสียอีก เซินเหวินหลางหัวเราะเบาๆพลางผายมือไปที่เก้าอี้ตรงข้าม เชิญนั่ง เซิงเซาโหยวทรงตัว นั่งลงอย่างไม่รีบร้อน ท่าทางผ่อนคลายเต็มที่ พิงพนักเก้าอี้ด้วยแผ่นหลังตรงแขนข้างหนึ่ง พาดบนพนักเก้าอี้ หลังอย่างสบายที่สุด บทสนทนาเริ่มต้นอย่างชวนคุยทั่วๆไป พูดเรื่องโน้นเรื่องนี้ล่องลอยไปเรื่อยเหมือนไม่มีจุดหมาย แต่ในอีกมุมหนึ่งของห้องฮวาหยงยังคงยืนอยู่ตรงนั้น เขาไม่ได้ถูกเชิญให้นั่ง ไม่ได้มีที่ให้แทรกตัวเข้าวงสนทนา มือบางกำนามบัตรแน่น นิ้วเรียวที่เคยมั่นคงสั่นเล็กน้อย ไม่รู้ว่าควรจะนั่งลงหรือ ควรจะวางมันลงหรือควรจะเก็บกลับ ความอับอาย ความสับสน และความหวั่นไหวถาโถมเข้าใส่เหมือนเมฆดำหนา ทึบปกคลุมทั้งใบหน้าของเขาจนหม่นหมอง เฉินผิงหมิงที่ยืนอยู่ไม่ห่างมองเห็นทุกอย่างสุดท้ายก็เอื้อมมือไปรับนามบัตรจากมือของฮาวาหยงด้วยท่าทีสุภาพที่สุด พร้อมยื่นนามบัตรของตัวเองกลับไปให้ด้วยรอยยิ้มบางๆ คุณฮาวา เดี๋ยวผมเก็บนามบัตรไว้ให้คุณเซิ่งเองครับ รอยยิ้มของเขาเบาเหมือนแสงแดดอุ่นที่ลอดเข้ามาในห้องเย็นจัด ไม่อาจไล่ความหนาวได้ทั้งหมด แต่ก็เพียงพอที่หัวใจของใครบางคน ไม่สั่นไหวจนล้มลง ฮาวาหยงรับอาพยักหน้าเบาๆ ขอบคุณครับ เสียงของเขาแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่สั่นระริกเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เกินกว่าจะพูดออกมาเป็นคำ เก้าถูผู้ช่วยของเซิงเหวินหลาง เมื่อเห็นท่าทางเช่นนั้นก็หันไปบอกด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น แต่แฝงความเอื้ออาทรที่ไม่เคยแสดงต่อใคร กลับบ้านได้แล้วครับ ผมจะอยู่ต่อกับคุณเซินเองฮาวาหยงเงยหน้าขึ้นมามองเขา ดวงตาสะท้อนแววซาบซึ้งลึกซึ้ง ไม่มีคำใดหลุดจากริมฝีปาก มีเพียงการโค้งขอบคุณเงียบๆ ก่อนที่เขาจะหมุนตัวเดินออกไปทันที ราวกับกลัวว่าตัวเองจะยืนอยู่ต่อตรงนั้นไม่ไหว ในห้องประชุมที่กลับมาเหลือเพียง3 คน เซินเหวินหลางยังคงสนทนากับเซิงเซาโหยวต่อ แต่เมื่อเห็นเกาถูตัดสินใจเองโดยไม่รอคำสั่ง สายตาคมกริบที่หันมาปลายมองทันควัน แค่เสี้ยววินาที ก็เย็นเฉียบพอจะเฉือนเนื้อได้ เก้าถูยังคงยืนนิ่งไม่ไหวติ่ง ไม่โต้ตอบ ทำเหมือนไม่เคยเห็นสายตานั้นมาก่อนในชีวิต บทสนทนาดำเนินไปอีกเกือบ10 กว่านาทีจนกระทั่งเริ่มเข้าสู่ประเด็นหลัก เซิงเซาโหยวเปิดหัวข้อขึ้นมาเรียบๆ ไม่มีบทนำ ไม่มีบทสนทนาเชื่อมโยง มีเพียงคำพูดที่ชัดเจน หนักแน่น แผนเข้าซื้อ HS Group เขาเพิ่งจะเริ่มแต่ยังไม่ทันแตะไปถึงโครงสร้างหรือเงื่อนไขอะไรเลย เสียงของเซินเหวินหลางก็แทรกเข้ามาทันที โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยความฉวยโอกาสฉาบฉวย น้ำเสียงของเขาเปลี่ยน เย็นเฉียบและเหยียดหยัน บางคนบอกตัวเองว่าเป็นนักธุรกิจ แต่ทำงานเหมือนคนเลี้ยงหมูไว้ขาย เลี้ยงจนโตได้ที่ก็รีบแลกเงิน แล้วหายตัวไปอย่างไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้น เขาพูดหนักแน่นทุกถ้อยคำ เจตนาฝังลึกลงในผิวเนื้อก่อนจะเปลี่ยนคำพูดอีกครั้ง ทุ้ม ลึก และเต็มไปด้วยอารมณ์ แต่สำหรับผม HS คือชีวิต ผมเลี้ยงมันมาเหมือนลูก เลือดเนื้อจิตใจของผมอยู่ในนั้น เซิงเซาโหยวฟังอย่างนิ่งสงบ ไม่มีท่าทีจะร่วมเล่นเกมคำพูดใดๆ เขาเอนหลังยิ้มน้อยๆที่มุมปาก แล้วเอ่ยเสียงเรียบแต่หนักแน่น 300,000 ล้าน ไม่มีเสียงสูง ไม่มีเน้นคำ มีเพียงความเรียบง่ายแต่ชัดเจน ในค้อนทุบลงบนโต๊ะ ราวกับค้อนทุบลงบนโต๊ะ คุณเซิน ผมเป็นคนไม่ชอบอ้อมค้อม เซินเหวินหลางชะงักไปเล็กน้อย เขาไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายจะเปิดราคามาหนักขนาดนี้ในประโยคแรก 300,000 ล้าน ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือคำเชื้อเชิญที่เย้ายวนที่สุดในโลกธุรกิจ ราคาแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แต่มันคือการประกาศศึกอย่างเปิดเผย แต่เซินเหวินหลางยังคงรักษาน้ำเสียงแน่นิ่ง ไม่มีใครเขาขายลูกตัวเอง แค่เพราะราคาโดนใจหรอกครับ 350,000 ล้าน เซิงเซาโหยวสวนทันที พร้อมรอยยิ้มเย็นที่มุมปาก เฉียบคมพอๆกับน้ำเสียง เขาเกลียดคนปากหวานใจร้ายอย่างเซินเหวินหลางที่สุด แต่ถ้าเขาจำเป็น เขาก็สวมบทเดียวกันนั้น แนบเนียนไม่แพ้กัน ที่บางคนไม่ขายลูก ไม่ใช่เพราะเขารักลูกหรอกครับ แค่คนซื้อยังจ่ายไม่พอเท่านั้น เซินเหวินหลางหัวเราะเบาๆในลำคอ